สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ค่ะ ในห้องเรียนครูเมย์ คุณครูขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวสุกัญญาต่างศรีหรือเด็กๆเรียกสั้นๆว่าคุณครูเมย์นะคะ คุณครูสอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองทับหนึ่งโรงเรียนวัดไทรใหญ่นนททิวากรราชบำรุงค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนค่ะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวในเพลงที่มีชื่อว่าฝนเทลงมา เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เพลงฝนเทลงมา
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันไปแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้รู้จักจังหวะและสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้นะคะ สำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้เรื่องฝน คุณครูเมย์มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่องตามกันด้วยนะคะคำคล้องจองมีชื่อว่าฝนตกพรำพรำเด็กๆไปท่องตามคุณครูเมย์เลยนะคะ
คำคล้องจองฝนตกพรำพรำ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที อีกหนึ่งรอบนะคะ ท่องพร้อมกันเลยนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากท่องคำคล้องจองตามคุณครูเมย์แล้ว เด็กๆท่องกันได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กๆอยากทราบ คุณครูเมย์จะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอของการเกิดฝนกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วัฏจักรของการเกิดฝน ฝนเกิดจากอะไรเด็กๆทราบไหมคะ เกิดจากดวงอาทิตย์ แล้วก็น้ำ เมื่อน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ แล้วก็ลอยตัว รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆ ตกลงมากลายเป็นฝนค่ะ
มารู้จักอุปกรณ์กันฝนกันเถอะ สามอุปกรณ์กันฝนสำหรับคุณหนูที่ควรพกในหน้าฝนมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ Umbrella ร่ม Raincoat เสื้อกันฝน Rain boots รองเท้าบูท
กิจกรรมวันนี้คุณครูเมย์ให้เด็กๆวาดรูปอุปกรณ์กันฝนมาหนึ่งภาพที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย